ทุกคนเราอยู่กันในคลิปกันนะวันนี้
งานแทบจะไม่ได้ทำตั้งแต่เดือนมีนา
เรามากิน กิน
เดือน
กิน
แล้ววันนี้คุณ
ชาใช่ไหมใหญ่
ถ้าไม่มีเงินเก็บก็คืออยู่ไม่ได้
แม่เราซื้อให้
มันมันมันทรมานไหมตอนเนี้ยถามจริง
เอ่อถามว่าทรมานไหมมันก็ทรมานนะครับเพราะไม่มีเงินใช้
ๆ อืม
ไม่มีงานทำด้วยอยากทำงานมากเลยครับตอนนี้
หึ
เพราะว่าไปสายอื่นเราก็ไม่
มันของกุ้งมันแปลกๆในปากอ่ะ
ใช่
มันคือการร้องเพลงเพราะเขาร้องเพลงเนี่ยเขาได้วันหนึ่งประมาณพันหนึ่งได้ไหม
อร่อย ต่อไปชาชิมิจิ้มเลย
เลยครับ
เลยนะ
ใช่ครับยังไม่รวมทิปนะครับพันหนึ่งคือค่าตัว
ยังไม่รวมทิปด้วยใช่ป่ะเนี่ย
อร่อยนะ
ถ้าถ้าทำแล้วทำทุกวันใช่ไหมลูก
อ่าทำงานร้องเพลงทำแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
งานส่วนมากคุณทำอยู่ในร้านเสริมสวย
ครับผม
ในร้านเสริมสวย
แม่ซาชิมิอร่อยนะ
ครับผม
ต่อผมต่ออะไรอย่างเงี้ยเหรอแล้วคุณเป็นมาก่อนเหรอไปต่อผมต่อ
ใช่ครับกับเพื่อนครับ ไม่เป็นครับต้องหัดเอาครับ
ไอ้คิมซาชิมิอร่อยมากเลยอ่ะ
เออแสดงว่าเขาก็คงแบบเอ็นดูอะนะ ผู้ใหญ่เอ็นดูบอมเยอะมาก
แม่เอาลง YouTube ด้วยแม่
แม้กระทั่งวัน รู้สึกเกรงใจเจ้าของหอพัก วันนี้ที่คุณมาก็คือหนี้ก้อนนี้ก้อนเดียวเลยที่
อร่อย
ใช่ครับ
เกิดขึ้น
ใช่ครับเกิดมาผมไม่เคยมีหนี้เลย
ทั้งชีวิตเขาไม่เคยเป็นหนี้เลย
ใช่ครับ
เพราะอะไรหนี้ก้อนนี้คืออะไร
อ่าหนี้ก้อนนี้เกิดจากเหมือนกับว่าเงินแต่ละเดือนนะครับเงินเงินอ่าค่าห้องอะครับมันทับถมกันแล้วเราไม่มีเงินจ่าย
เรามีแต่เงินกินที่เราจะต้องเจียดเจียดไว้กิน
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ไอ้เงินที่จะจ่ายค่าห้องไม่มีก็เลยไปติดป้าเขาไว้
ใช่ครับ ไม่พอครับ ใช่
อร่อย
ติดอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่
อร่อย
อ่าตอนนี้ยอดรวมก็ประมาณสองหมื่นกว่าบาท
เอา จิ้ม
ก็แสดงว่าวันนี้ฝันของบอมก็คือ
อยากได้เงินไปจ่ายค่าห้องครับ
จ่ายค่าห้องก้อนนี้เลย คุณป้าพูดกับบอมว่าไง
ถ้ามีเงินเมื่อไหร่ค่อยเอามาคืนก็ได้เขาไม่เคยทวงผมเลย
อืม แล้วเราก็รู้สึกเกรงใจลุง
ใช่ครับผมเกรงใจเขาสุด
อืม เนี่ยคนเรานะคิดจะย้ายออกไหมหนีเลยดีกว่าหนีมีไหม
ๆไม่หนีครับไม่มีการหนีครับ
คนอื่นหนีไหม
หนีครับ
กินเยอะด้วยตอนนี้
นั่น นั่นไง
คนหนีค่าห้องเขาไปประมาณสิบสองห้องอะครับ
เห็นไหม
เฮ้ยเนี่ยมันมันเขาเรียกพังต่อเนื่อง
กินไหม
เป็นโดมิโน มันเจ๊งหมด อย่างเหมือนบอมเนี่ยไม่เคยทำงาน
กินไหม
กินเงินเก่าไปทีละหน่อยทีละหน่อย แสดงว่าแต่ละวันคุณต้องเจียดเงินกินให้ได้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้
ใช่ครับ
วันหนึ่งคุณต้องกินกี่บาท
วัน วันหนึ่งผมผมกินแค่ข้าวตอนตอนเย็นครับผมเช้ากับกลางวันผมไม่กินข้าวครับไม่กินครับ
ไม่กินเลยเหรอ
มื้อเดียว ไม่ได้นะ
กินมื้อเดียวเพราะมันกินนะเดี๋ยวมันจะ
กินไหม
เช้ายังไงเช้า
ป่วย
มัดมัดงำ
กลางคืนตอนนี้เราอาจจะไม่เป็นไรเลยอายุมากเราจะส่งผล
อืมอ่ะก็เป็นห่วงแล้วกันนะบอมนะเขาเอ็นดูนะ
ไหม แล้ว
ไม่รู้จะทำยังไง
ไหมไม่กินแล้วใช่ไหมโอเค
บอม
อืม
ในระหว่างนี้หาอย่างอื่นทำด้วยไหม
มีขายออนไลน์พักหนึ่งครับแต่ว่าก็เหมือน
หอมมากเลยนะคนที่ก็ขอแล้วไปก่อนนะบ๊ายบาย
เพราะว่า ออเดอร์ก็ตกหล่นประมาณห้าถึงหก